ครับ กับผมพ่อหนานไกรสรนะครับ ตึงวันนี้เป๋นมัคคทายกวัดอินทขิลสะดือเมือง ใก้อนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะ เจ้าอาวาสคือพระอาจารย์ด็อกเตอร์สิริ พระครูสิริบรมธาตุพิทักษ์ หรือว่าท่านอาจารย์มหาอาทิตย์นะครับ ตี้วัดอินทขิลสะดือเมือง พ่อหนานไกรสรได้เป๋นมัคคทายกอยู่ตรงนั้น ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ แต่ป้อหนานบ้านจริงๆ อยู่บ้านแม่วางนะครับ บ้านแม่วาง บ้านเมืองวินนะครับ บ้านห้วยโป่งนะครับ เป๋นลูกหลานของป้ออุ๊ยขุนวิน ป้ออุ๊ยขุนวินเนี่ยเปิ้นเป๋นต๊าวเป๋นขุน แล้วป้อหนานก็เป๋นลูกเป๋นหลานขิ้นของป้ออุ๊ยขุนวินเลยนะ แล้วก็ตี้บ้านห้วยโป่งเนี่ย หลังคา 100 กว่าหลังคาเนี่ยเป๋นญาติของป้ออุ๊ยขุนวินหมด บ้านตำบลแม่วินนี่เกือบทั้งตำบลเลย เป๋นญาติของป้ออุ๊ยขุนวิน แล้วป้อหนานเนี่ย เมื่ออายุ 7-8 ขวบยังบ่ได้บวชเตื้อเนี่ย ป้อหนานชอบไปถามเรื่องกระท่องคาถาคนเฒ่าคนแก่ตี้ตังเปิ้นมานอนวัดนอนวากาอะ เป๋นปกยอคนเฒ่าคนแก่มาปะเปิ้นนี่ใค่ถามคาถาเปิ้นติ๊กๆ เนาะ ป้อหนานก็ชอบมาตลอด อันนี้ป้อหนานก็ไปบวช บวชอยู่ตี้วัดแม่มุดติการามนะ มีท่านตุ๊ลุงแปงนะ เปิ้นบวชหื้อนะ แล้วก็มีป้อกำนันจ๋อมนะ แล้วป้อหนานเนี่ยชอบกระท่องคาถาเรื่องตู้ลองของร้าย ผีใส่คนใส่ ลมพัดลมเพ อะหยังตังหลายนี่ป้อหนานชอบไปเซาะหาอย่างอี้ แล้วป้อหนานก็ไปสืบไปสอดมาจากป้อกำนันจ๋อม กำนันตำบลแม่วิงนี่นะ แล้วป้อหนานก็ไปเฮียนในป่าจ๊านะ ไปเมื่อคืนตวย <laughs> ไปเมื่อคืนตวย ไปเฮียนป้อกำนันจ๋อม ป้อกำนันจ๋อมคำล่าเนาะ นามสกุลเปิ้น ป้อหนานก็ไปเฮียนมานะ เรื่องของตู้ลองของร้ายนี่นะ เปิ้นหื้อเฮียนใส่แล้วก็หื้อเฮียนแก้ตวยนะ ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นบอกว่าห้ามไปเยียะไปทำหื้อใผ แต่ถ้ามันมีกับตั๋วเฮานี่จะจุ่มจะเย็น จะหิมากาขึ้น แต่แก้นี่แก้ได้ ห้ามไปทำหื้อคนอื่นต๋าย คนอื่นเป๋นเจ็บไข้ได้เป๋นอย่างนี้เปิ้นบ่หื้อเยียะ หื้อไปแก้เปิ้น ถือว่าเปิ้นโดนของมาอย่างอั้นอย่างอี้อะ ผีใส่คนใส่ ลมพัดลมเพ เป๋นบ่สบาย เป๋นสะดุ้งตกใจ๋อย่างนี้นะ เฮาแก้ได้ คาถาโบร่ำโบราณนี่นะ ป้อหนานไปเฮียนหลายตี้นะ เฮียนพระข้อต้องคาถานักแต๊ๆ เลย ตึงวันนี้ของครูบาบุญจุ่มวัดวังมุยก็มี ตี้ป้อหนานไปเฮียนนี่นะ เรื่องของลายยั่งทุกอย่างเลย เปิ้นมาสืบมาทอดนัก ครูบาอาจ๋ารย์ต้านเจ้า หรือว่าเป๋นเยาวชนคนรุ่นใหม่เขาก็มาสืบมาทอดนะ ป้อหนานบ่ได้ขางนะ หื้อกู้คนเลย แต่ต้องมาตั้งขันครูนะ อย่างตึงวันเนี่ย ป้อหนานได้ทำพิธีกรรมนี่นะ พลิกร้ายหื้อกลายดีเนี่ย บ่ต้องมาถามว่าป้อหนานดวงดีก็บ่ต้องไปถามละ พลิกร้ายให้ก๋ายดี มันจะเป๋นปีชง มันจะหยัง บ่ต้องไปสนใจ๋ พลิกร้ายให้ก๋ายดีเลยนะ มันจะมีใบไถนี่ ใบไถไถนานี่นะ เปิ้นจะเอาน้ำส้มป่อยเข้าราดใบไถใส่เกล้าใส่หัว ไถเนี่ย คนไทยเปิ้นฮ้องว่าถานไถนา ถานนะ มาบ้านเมืองเหนือบ้านเฮาเปิ้นว่าผ่านเหมาะ เนี่ยอย่างมันผ่านหมดอะ สอบบ่ติดก็มันจะผ่าน สมัครก๋านสมัครงานมาได้มันก็จะผ่าน เวลาเอามาทำพิธีกรรมบ้านป้อหนานนี่ เอาน้ำขมิ้นส้มป่อยใส่ราดใบไถใส่เกล้าใส่หัวเนี่ยนะ จะดีแก้อาถรรพ์โตย คนตี้เกยทำแท้งมานี่ก็จะดีขึ้น หนักจะก๋ายเป๋นเบานะ ถานไถนานี่นะ มันจะต้องลงไอ้พญาครุฑตวย ลงคาถาไอ้พระเจ้าชนะมารตวยนะ อันนี้ฐาน อันนี้ของดีบ้านป้อหนานนะครับ ถานไถนาเนาะ ถ้าใผมานี่ป้อหนานจะเอาคาถาธรณีสารเอก ธรณีสารหลวงนี่ เอาเสก เอาเป่าใส่เกล้าใส่หัวหื้อนะ มันจะยาวสักหน่อยนึ่ง เดี๋ยวจะเล่าหื้อฟังเนาะ ต๋อนนี้จะอู้เรื่องของดีตังหลายก่อน ทุกคนมานี่จะต้องรับขัน ขันครู อุ้มขันเนี่ย ขันของดีนี่นะ ขันของดีนี่มันคนไหนมานี่จะต้องอุ้ม อุ้มแล้วเฮาก็จะได้สาธยายสวดไอ้สิ่งดีๆ คาถาโบร่ำโบราณอย่างหื้อฟังเนี่ย ในนี่นี่มีเป๋นร้อยอย่างปันอย่าง ในขันนี่นะ ในขันอันนี้นะ มีหลายอย่างเลย แล้วมี อันนี้คือสากครกพริกแม่หม้าย อันนี้นะ สากครกพริกแม่หม้ายนี่จะต้องแม่หม้ายตี้ผัวต๋าย ผัวต๋ายลูกตน ลูกป้อจายคนเดียวนะ แล้วก็ครองหม้ายมาตลอด บ่เอา บ่แต่งงานแล้วอี้นะ อันนี้แหละสากครกพริกแม่หม้ายเนี่ยมันขลังมากๆ เลย เวลาใผตี้ถูกตุ๊ร้องกองร้ายมาอุ้มขันนี่นะ มันจะมีอาถรรพ์ มันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเลยกับเขาตนคนนั้นเลย แม่หม้ายผัวต๋ายลูกตน ลูกป้อจายคนเดียวนี่นะ เอามาลงอาคมนะ อันนี้ของดีบ้านป้อหนานเนี่ย คนใดมาบ้านป้อหนานเนี่ยก็จะได้อุ้มขันเนี้ย ป้อหนานก็สวดสาธยายอย่างหื้อหลายๆ อย่างนะครับ อันนี้แหละครับสิ่งดีๆ บ้านป้อหนาน อันตี้สามคือนี่กาฝากไม้บะจกนี่ ติดเหรียญครุฑ เวลาใผมานี่ป้อหนานจะเอาจุบน้ำมันไอ้สาร มวลสารนะ มวลสารเป๋นอย่างนี้นะ มวลสาร เปิ้นจะเอามวลสารเข้าจุบตี้ไอ้เหรียญครุฑนี่ แล้วก็จะสวดสาธยายเจิญเตวบุตรเตวดาเอาจ้ำตี้หน้าผากนะ หรือว่าจะเอาใส่ก๋างหัวอีกก็ได้ เอาเหรียญครุฑเข้าจ้ำนะ แล้วก็สวดสาธยายธรณีสาร ธรณีสารนี่จะแก้ได้ทุกอย่างเลย ธรณีสารเอกนี่นะ เปิ้นจะสวดสาธยาย มันเป๋นของเก่าของโบราณพื้นบ้านล้านนาของเฮานะ โอมสิทธิการครูบาอาจ๋ารย์กู ครูประเสริฐล้ำเลิศแก่หมอตังหลาย โผดผายเสด็จเพชรอาคมอุดมให้แก่กู โอมสหาย กูจักสละ สละเหล็กเพ็งเพชรหื้อตกไปด้วยน้ำ กูจักสละคายแห้งหื้อจ๋ำไปด้วยดิน กูจักสละมลทิน อย่าหื้อมลทินสังมาใก้ กูจักสละบาปใบ้ อย่าหื้อบาปใบ้สังมาพาน กูจักสละยัวยาน อย่าหื้อยัวยานสังมาแปด ได้ต้องอย่าแฝดท่าน กูจักแก้เสีย ถูกต้องอย่าพายท่าน กูจักแก้เสียหื้อหมด แหนแหนเป๋นไข้หัวแคน กูจักแก้เสีย แหงนแหงนอยู่เข็ดเยื่อ กูจักแก้เสีย คำร้ายท่านต่อตน กูจักแก้เสีย เป๋นคนหมูจื้อ กูจักแก้เสีย เป๋นคนเสียงบ่ออก กูจักแก้เสีย ผีมักหลอกมักอำ กูจักแก้เสีย เป๋นคำบ่ฮู้ กูจักแก้เสีย เขี้ยวเขี้ยวอยู่ซื่ออื่นสะออน กูจักแก้เสีย นอนคืนมักฝันร้าย กูจักแก้เสีย คับค่ายนอนบ่หลับ กูจักแก้เสีย คับขืนอยู่ในใจ๋ กูจักแก้เสีย ขืนขืนอยู่ใจ๋ใบ กูจักแก้เสีย จังไรท่านมาเกาะ กูจักแก้เสีย ท่านข้อ 43 มาต้อง กูจักแก้เสีย ท่านได้ความ 65 มาถูก กูจักแก้เสีย ซุบซาบดูได้ กูจักแก้เสีย ซุบซาบดูดี กูจักแก้เสีย ท่านมักขิกมักเถียง กูจักแก้เสีย ท่านเสียงซอมมา กูจักแก้เสีย ท่านขึงขังดังยิง กูจักแก้เสีย เคราะห์เป๋นร้ายเสือมาโคไปใต้ กูจักแก้เสีย เคราะห์เดือดไม่จ๋ำเป๋น กูจักแก้เสีย เห็นตุ๊กขิงมักเดือด กูจักแก้เสีย อยู่ซื่อเมื่อใช้เองของ กูจักแก้เสีย ขุนนางปองสลัวสลัว กูจักแก้เสีย ต้านต๊าวพญาอยู่สังยอนสังยอน กูจักแก้เสีย เซิ่งเซิ่งน้ำต๋าตกหลั่ง กูจักแก้เสีย สั่งสั่งน้ำต๋าตกไหล กูจักแก้เสีย หัวอกฮ้อนกว่าไฟ กูจักแก้เสีย สัตว์ฝูงใดจ้างมาหิงสาราวี กูจักแก้เสีย ผีฝูงใดจ้างมาเป๋นโจรกังวล กูจักแก้เสีย คนฝูงใดจ้างมากระทำร้าย ค่ำชรา กูจักแก้เสีย น้ำจักไหล กูจักแก้เสีย ไฟจักไหม้ กูจักแก้ สละมุตตะ สละมาปาเสียศีล กูจักแก้เสีย สยาเตี้ยวปิ้นต้นไม้ กูจักแก้เสีย เคราะห์ตังหลาย เป๋นต้นว่าตี้จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูเกตุ เหตุลัคนาจาตาโตวา เคราะห์สัพพะเคราะห์ สัพพะทอง อุบัติโหประก๋าน พระเพลิงอุบัติ พระพายอุบัติ พระนารายณ์อุบัติ พระสงฆ์อุบัติ พระยมอุบัติ พระอัคคีวิษณุอุบัติ กูจักแก้เสีย เป๋นพยาธิตังหนาลำบาก กูจักแก้เสีย อมไก่ขะแตกนี่เห็นเคนอยู่กินเยียะไร้แก่เจ้า ก่อนี้เสียวันนี้เสือหมีขอกจ๊าง ออกจากถ้ำก่อนี้เสียวันนี้ พร่ำจะหนีจากขอนก่อนี้เสียวันนี้ หนอนจะหนีจากกิ๋นก่อนี้เสียวันนี้ ผีเสื้อจะหนีจากดงก่อนี้เสียวันนี้ อมพิษสะเปงภัย อมสะปะภัย ขอดับไปก็สมปล่อย ย่อยไปด้วยคาถาอาคม กูหาแก้แก้สหายเปี้ยง นี่คือธรณีสาร เนี่ยจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างเลย ธรณีสารเนี่ยนะ ถ้าเอาไปเสกใส่เกล้าใส่หัว เอาน้ำเข้าโปรย เขาราดใส่หัว เอามวลสารเข้าใส่หัวเขา จะดี ตู้รองของร้าย ผีใส่คนใส่ลมพัดลมเพ เป๋นหิมากาบ่ขึ้น ลูกหลานว่าบริบาลอยู่ถ้อยฟังกำ เมียบ่ใค่ฮักไก่นะ <laughs> แฟนก็ตี๋จากไปก็ยังมันจะดีขึ้นหมดนะ อันต่อไปคือน้ำลอดบาตร น้ำลอดบาตรนี่ต้องบาตรต้องฮั่วนะ น้ำลอดบาตรนี่คือ เอาน้ำเข้าใส่ในบาตรแล้วเปิ้นตวงเอาตังลุ่มนะ น้ำลอดบาตรนี่จะต้องใจ๊พระคาถาป้อปู่ฤๅษีนารอดนะ เวลาเอาน้ำใส่แล้วเขาตวงเอาตังลุ่มนะ เอาจะต้องว่าคาถาป้อปู่ฤๅษีนารอด มะอาอุ สิวัง พรหมาจิตตัง มานี่มา ลือ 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 ป้อปู่ฤๅษีนารอด มานี่มา ปัสสติเม อมลือลือ มหาลือลือ มหานาโรโท หิโลกะเลหิเล ปัญญัง โดเดวะ ตูสุสุกะ ยังหามัมโก ลือลือ อะระหัง อยู่แล้วหรือยัง ป้อปู่ฤๅษีนารอด ขออัญเชิญเสด็จมาอยู่ตั๋ว เอหิ บังบังเกิด ลือลือ ภควา อุทัง อโท จะ ภคสะ คงคงอะ เนี่ย เวลาเปิ้นมาตวงเอาน้ำบาตรนี่นะ เฮาก็จะได้ เอาน้ำใส่ในบาตรลอดไปลงล่มมันก็จะตวงเอาไปนะ อันนี้แหละครับ สิ่งดีๆ ขึ้นลงขึ้นศาลมันบ่รอดไอ้นะ มันกั๋วมันบ่รอด กั๋วมันไปติดขึ้นก็ไปถ้อยเหมือนความนี่ เอาน้ำนี่ไปนะ เอาน้ำนี่ น้ำลอดบาตรไปนะครับ อันต่อไปคือ ลูกปลัดขิก อันนี้เปิ้นฮ้องไม้ประตู๋ผีนะครับ ไม้ประตู๋ผีนี่มันจะฮูปเป๋นฮูปปลัดขิก มันจะลงคาถาครูบาบุญจุ่มวัดวังมุยนะ คาถาไอ้เนี่ย ดอกลองโดสัมภโวติเนี่ย ลอกลงติมรณติ ไอ้นะ สวาโหมนะ อันนี้คือไม้ตี้ว่ามันจะมีอาถรรพ์น่ะ ไม้ประตู๋ผีเนี่ย ตี้เป๋นฮูนะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านตังหลายตี้ไปอยู่ต๋ามป่าต๋ามดอย ถ้าหันไม้เป๋นฮู เป๋นเครือ เป๋นบ้วง เป๋นฮูอย่างนี้นะ เอามาหื้อป้อหนานได้ทำ มาลงอาคมนะ ไม้ประตู๋ผีนี่ใจ๊อย่างไร ใจ๊ สมมุติว่าเฮาใค่ได้จก สมมุติว่าเฮาใค่ขายตี้ดินเนี่ยเนาะ เฮาจะว่า เอ๊ะ ขอขายตี้ดินเน่อ ว่าผ่านฮูนี่มันโผดไปนี่ เสียงมันโผดออกไป เมียเฮามันไปหลายเตื้อแล้ว ขอมันปิ๊กมาเน่อนะ ว่าผ่านฮูเนี่ยมันเสียงมันโผดออกนี่ไป วันตี้ 1 ขอมันเข้าตี้เข้าตางเน่อนะ <laughs> ใค่ได้โจคใค่ได้ลาภว่าผ่านนี้ อันนี้ไม้ประตู๋ผี มันจะเป๋นฮูปปลัดขิกนะ เป๋นพระคาถาครูบาบุญจุ่มวัดวังมุยนะครับ ตี้ลงคาถานี่นะ อันนี้แหละครับ อันนี้เป๋นสิ่งดีๆ บ้านป้อจ๋ารย์ป้อหนานไกรสรนะครับ สิ่งดีหลายๆ อย่าง แล้วก็มีพญาครุฑ พญานาคนะ มีไอ้นี่ ป้อเป๋อแม่เป๋อนะครับ นะ ป้อเป๋อแม่เป๋อนี่คือเป๋นสีผึ้งนะ อันนี้มาก๊าขึ้นร่ำรวย เฮงๆ รวยๆ นะครับ แล้วจะมีสีผึ้งนี่มีหลายอย่าง อันนี้สีผึ้งครุฑ พญาครุฑ พญาครุฑนี่ใจ๊กับหยัง ใจ๊กับคนตี้เปิ้นเป๋นหัวหน้า เป๋นหยัง อยากจะมีอำนาจสั่งก๋านได้เด็ดขาดนะ อันเนี้ยสีผึ้งพญาครุฑนี่คือดีแต๊ๆ เลยนะ ก็ใผตี้มีลูกน้องบ่อู้หยัง เขาบ่อยู่ถ้อยฟังกำ เขาบ่ใค่ฟังกำนี่นะ อันเนี้ยสีผึ้งพญาครุฑนี่จัดดีเลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องหลายท่านหลายคนเปิ้นก็มาอยู่นะครับ สิ่งดีๆ ตังหลายตี้ป้อหนานได้ทำนะครับ อันนี้เป๋นแม่เป๋อนะครับ อันนี้ก๊าแม่นขายหมาน ร่ำรวยร่ำรวย เฮงๆ รวยๆ เน่อ นะครับ ไอ้สิ่งเนี้ยป้อหนานได้ทำในเนี้ยได้ทำก็เป๋นสิ่งดีนะครับ อันนี้จะเป๋นปลัดขิกนะครับ ปลัดขิกไม้มะรุมนะครับ ไม้มะรุมนี่เปิ้นจะรุมล้อมเฮานะครับ ไม้มะรุมเป๋นไม้ฮัก ไม้ฮักตี้อยู่ในป่าตี้เฮา เวลาเฮาเข้าปื๊นมันไป มันโปะ มันปอง มันเป๋นอันนะ มันจะหืนเฮาอะ คนเมืองเปิ้นฮู้จักดีไม้ฮักนะครับ แล้วมีน้ำมันเครือเขาหลงนะครับ น้ำมันเครือเขาหลงนี่เปิ้นใจ๊เมตตามหานิยม มันจะมีอยู่กาฝากอยู่สี่ห้าอย่าง นึ่งคือกาฝากไม้มะยม สองกาฝากไม้บะโจ้ก สามกาฝากไม้คูณ ไม้คูณเนี่ย อย่างก็จะทวีคูณ ไม้มะยมก็เมตตามหานิยมนะ แล้วไม้รัก เปิ้นจะฮักจะหุม ไม้มะรุมเปิ้นจะรุมล้อมเฮานะ มีในเนี่ยสี่ห้าอย่างนะครับ อันนี้ก็ปู๋จาได้ตี้ป้อหนาน บ้านป้อหนานไกรสรนะครับ น้อมเจิญกั๋นเน่อ ป้อแม่ปี้น้องหลายท่านหลายคนนะครับ ตี้เป๋นแฟนรายก๋านป้อจ๋ารย์ป้อหนานไกรสรนะครับ ก็ยินดีต้อนฮับทุกท่านทุกคน มีหลายอย่างนะครับ หลายอย่างนะครับ แล้วจะมีเตียน เตียนปู๋จานี่ อันนี้คือเตียนเอี่ยนแก้วมหามงคลนะครับ ของป้ออุ๊ยน้อยไวนะครับ บ้านต้งปี๋ อำเภอแม่วาง ซึ่งเป๋นสังฆญาติของป้ออาจ๋ารย์ป้อหนานไกรสร เปิ้นมอบ เปิ้นล่วงลับดับขันธ์ไปละ เปิ้นมอบขันครูมาหื้อ เปิ้นมอบเอาหมู่นี้มาหื้อ มาเยียะมาทำเอี่ยนแก้วมหามงคลนี่ จะหื้อครอบครัวดี มีความสุขนะ สถาบันครอบครัวดี ผัวเมียบ่แตกแยก สถาบันลูกหลานอยู่ถ้อยฟังกำนะครับ คาถามีอยู่ว่า โอมปุณิแก่คิกคติทิสหายกัปนะ เตียนนี้นะ ในเตียนนี้มันจะมีคาถาอยู่ อันนี้เตียนเทพทันใจนะครับ เทพทันใจนี่ตี้อยู่ประเทศพม่า เทพตังประเทศพม่า เทพทันใจเนี่ย เวลาเฮาใค่ถูกเลขถูกหวยนะครับ เปิ้นจะเอาไปจุดไปต๋ามไปปู๋จานะครับ เทพทันใจเนี่ย มันยังมีคาถาอยู่ โอมโกจิจอตะจุนลงนายสาบรีบาไนนะ อันนี้คือคาถาเทพทันใจ เวลาจุดเตียน อันเตียนต่อไปคือ อันนี้เตียนอินแก้วมหามงคล มีดอกบัวเก้ากาบอยู่ตังลุ่มตวย อันนี้ก็เป๋นสิ่งดีเหมือนกั๋นนะครับ อันนี้มาจากป้ออุ๊ยน้อยไวนะครับ ซึ่งเป๋นสังฆญาติของป้อหนาน อันนี้เตียนป๋าเงินป๋าทองนะครับ โชคลาภมีนะครับ อันนี้คือเวลาจะจุดมันก็มีคาถาอยู่ โอมโตโตตุติโตโตโอกาสีนวกะปัณณวกะนะ อันนี้คือเตียนโชคเตียนลาภ ป๋าเงินป๋าทองนะครับ อันนี้เตียน <laughs> แม่นางกวักนะครับ กวักเงินกวักทอง กวักสิ่งดีๆ เข้ามาหานะ อันต่อไปนี่ท้าวเวสสุวรรณ ต๋ามเวลาตี้บ้านเฮาเนี่ย มีมันขึดมันจา มันอะหยัง มันผีนักอะหยังตังหลายนะ เอาไปจุดไปต๋าม ท้าวเวสสุวรรณ เวสสาปุสสะอย่างเนี้ย อันนี้เอาไปจุดไปต๋ามได้บ้านป้อหนานนะครับ อันนี้เทียนพระไตรปิฎกครอบจักรวาล อันนี้ป้อหนานทำหมดนะ ทำเองหมด ตั้งขันครู หัวใจ๋พระไตรปิฎกก็ต้องว่าตวย เวลาจุดเตียนนี่นะ ปามาจุปะทิมาสังโอสังวิทาปุกยปะ ขอผู้พระแต่สิ่งดีๆ นะ อันนี้คือเตียนพระไตรปิฎกครอบจักรวาลนะ อันสุดท้ายคือเตียนแม่พระธรณีบีบมวยผม นี่นะครับ เวลาตี้เฮาจะขายตี้ดินเนี่ย เอาไปจูด ไปปักกับขี้ดินเนอะ ปักกับขี้ดินแล้วเฮาจูดว่า สาธุ ขอหื้อตนตั๋วข้าได้ขายตี้ดินเนอะ ตี้ดินตี้เนี่ย ใค่ขายแล้วก็จะเอาเงินไปกิ๋นไปตานไปใช้หนี้ หยังก็ว่าไป ห้ามฮิห้ามหมายคนเดียวนะครับ อันนี้คือเตียนพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ อันนี้แหละครับ ของดีบ้านป้อหนาน อันนี้ยังมีน้อยเดียว มีเยอะแยะนะครับ อันนี้หนังกองแตก พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟัง อันนี้จะมอบหื้อช่างภาพเด้อ นี่คือหนังกองแตกเนี่ย เปิ้นตี๋หนังกองปู๋จา ปุ้ม ปุ้ม มันแตกไปแล้ว เฮาไปปู๋จามาแป๋งของดีนะครับ เฮาจะต้องใส่จื้อคนตี้เอาไปตวย ล่ะ มันจะมีคาถาอยู่ นะมะปะทะอิตินะ อิติเนี่ยหมายความว่าสำเร็จ สำเร็จ หนังกองแตกนี่จะเป๋นจ้างซอก้าหยังก้าเนี่ย ใค่เขามาเอาตี้บ้านป้อหนานนะ เขาจะจื้อเสียงโด่งดังเลย จะมีงานเขาเยอะมากๆ เลย ถ้าบ่าของอี้บ่เจื้อบ่ดีลบหลู่เนอะ ถ้าบ่เจื้อก็ดักๆ ไว้ <laughs> อันเนี้ยหนังกองแตก พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟัง บ่ใจ้แป๋งมาบ้านป้อหนานนี่สบายเลยนะครับ อันนี้แหละครับ ของดีหลายอย่าง ขอเอาเต้าอี้ก่อนเนาะ เป๋นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มของดีบ้านป้อหนานนะครับ ก็เดี๋ยวหื้อช่างภาพไปถ่ายตี้โรงหน้าทองกำนะครับ ครับ ครับผม สาธุ
ป้อหนาน แหมเรื่องแล้วก็ยัง ถ้าว่าคนเฮาเนี่ย มันจะดวงดีบ่ดี มันขึ้นอยู่กับหยังหา มันแก้อย่างใด มันมีวิธี บางคนบอกว่าคนเฮามันฟ้าลิขิตมาแล้ว เฮาฝืนได้ เฮาแก้บ่ได้ แต่ก่อนอย่างใด ขออธิบายกำ
มันนี้มันแล้วแต่คนตี้จะสรรหา จะเซาะหานะ อย่างครูบาอาจ๋ารย์ อย่างป้ออาจ๋ารย์ ป้อหนานไกรสรเนี่ย พลิกร้ายหื้อกลายดีเลยนะ ชีวิตจะเป๋นลุ่มๆ ดอนๆ ความฮักบ่สมหวังอะหยังตังหลายนี่นะ ฮิมากาบ่ขึ้น ลูกหลานบ่อยู่ถ้อยฟังกำ แฟนหนีจากอะหยังตังหลายนี่นะ พลิกร้ายหื้อกลายดี มันจะดีทันทีเลยนะ มันจะดีทันทีเลยนะ อันนี้เฮาบ่ต้องไปสนใจ๋ว่ามันเป๋นอย่างนั้นอย่างนี้ละ มันบ่ใจ้เป๋นกรรมเป๋นหยังหรอก ถ้ามาทำอันนี้มันจะดีขึ้นทันทีเลย ขนาดคนตี้ไปฮับขันนี่นะ ไปฮับขัน มีคนนึ่งมันบ่สบายเนาะ บ่สบาย ทีนี้เปิ้นบอกว่า เจ้าทรงเปิ้นบอกว่า เออ ไปฮับขันเนอะ แล้วจะถูกจะหายเนาะ ไปฮับขันมาปุ๊บ เป๋นนักเหลือเก่า โอ้ บ่สบาย มาเถิงประตู๋บ้านป้อหนานเนี่ย บ่เข้ามา ไห้ หาตึงบ่เข้า หาตึงบ่เข้าอีกเนาะ เออ ลูกหลานเปิ้นมาเป๋นลำรถ เปิ้นก็ห้ามเข้ามา มันกั๋ว เพราะว่ามันมีดวงวิญญาณอยู่ในตั๋วเขา ป้อหนานไล่ออกไปเลยเหรอ ไล่ออกไปเลย ไล่วิญญาณออกไปแล้วทีนี้ เฮาก็ถามดวงวิญญาณเฮา จะเยียะใด จะหื้อเยียะใดเนาะ มาค้ำมาเขเปิ้นหยัง เออ เฮาตึงชอบเขา เฮาจะค้ำจะเขเขาเนี่ยไอ้หรอ แล้วถาม ตั๋วจะเอาหยังกับเปิ้น คนเนี้ย เจ้าของร่างก๋ายเนี่ย เปิ้นว่าอยากกิ๋นเหล้า เอาเหล้าถวายเปิ้นตึงวันเนอะ ตี้บ้านนั้นไหนเนี่ย เปิ้นเอาเหล้าถวายตึงวันอะ วันก๊อกน้อยๆ น้อยๆ เปิ้นก็หายได้นะ บ่เป๋น บ่เป๋นละ หายหมด โรคภัยไข้เจ็บ อันนี้แหละครับ บ่เจื้อบ่ดีลบหลู่นะ สิ่งเหล่านี้นะ มาพลิกร้ายก๋ายดีนะ มันป้อจ๋ารย์นี่ บ่ใจ้ว่าฮ้องอย่างนี้ บ่ได้ฮ้องเน่อ มันจะมีอยู่ ก้าเตียนนี่มันมีอยู่ เพราะว่าเฮาซื้อมาเป๋นพันๆ เนาะ ก้าเตียนนี่ก็มีเล็กๆ น้อยๆ บ่ได้ แต่ก้าขันครูเนี่ย บาทเดียวก็ได้ ป้อหนานบ่ได้ว่า โอ้ ตะอั้นตี้บ่ดี เฮาจ้วยคนเนี่ย เฮาจะไปเอาคิดเอาตั๋วนี้มาเอา คือใส่เต้าใดก็ได้ขันครูเนี่ย ถ้าบ่ใส่มันก็บ่ดี มันของมีครูเนาะ ใส่ 5 บาท 10 บาท เต้าใดก็ต๋ามเจตนา ต๋ามศรัทธาความเจื้อเต๊อะ เฮาเจื้อมั่นเต้าใดก็ใส่ไป เฮามีปัจจัยเต้าใดก็ใส่ลงไป นิดๆ มันก็เป๋นก้าครูละ อันนี้แหละครับ ป้อแม่ปี้น้อง จาวเน็ตตังหลายตี้ได้ดูเฟซของป้อจ๋ารย์ ได้ดูไลน์ของป้อจ๋ารย์นะ ได้ดูยูทูบของป้อจ๋ารย์ ป้อหนานไกรสรเนี่ย หลายคลิปมาละ วันนี้ก็มีคลิปนึ่งนะครับ ตี้ได้จัดทำขึ้นมา มีก๋านลงนะหน้าทองตวยนะครับ คุณหญิงคุณนายกรุงเทพฯเปิ้นมาเนาะ ขึ้นเครื่องบินมา เปิ้นมาลงนะหน้าทอง ลงนะหน้าทองนี่อย่างใดดีอย่างใด ก๋านเงินก๋านงาน ความฮักบริวารดีขึ้นหมด ก๋านก๊าก๋านขาย ก๊าแม่นขายหมาน ดีขึ้น ดีขึ้น นะ ลงนะหน้าทองนี่จะลงประมาณแปดจุดในตั๋วนะครับ ก็เดี๋ยวหื้อช่างภาพไปถ่ายว่าสถานที่ลงนะหน้าทองนี่เป๋นจาใดนะครับ อันนี้แหละครับ ป้อแม่ปี้น้องหลายท่านหลายคนตี้อยู่ในยูทูบ ในอินเทอร์เน็ต เฟซบุ๊กของป้อจ๋ารย์ป้อหนานไกรสรนะ หลายคลิปแล้วของป้อหนานนี่ โอ้ เยอะแยะมากๆ เลย ครับ อันนี้คือบ้านป้อจ๋ารย์ป้อหนานไกรสรนะครับ เวลาตี้แม่ญิงตี้มาก๊าบ่ขึ้น สถาบันครอบครัวบ่ดี ก๊าบ่แม่นขายบ่หมานนะครับ จะมีก๋านลงนะหน้าทองนะครับ นี่แหละครับ คือป้อปู่ฤๅษี 108 จะต้องนอนตี้ป้อปู่ฤๅษี 108 มีหมอนเงินหมอนทองนะครับ แล้วจะมีผ้ายันต์ม้าเสียบนางนะครับ ผ้ายันต์ม้าเสียบนาง เปิ้นจะเอาปิดต๋าไว้นะครับ แล้วมีของหมู่เนี้ย เปิ้นจะเอาลงนะหน้าทอง มีปลัดขิกไม้บะรุม เปิ้นจะมาลุมล้อมเฮาเนาะ นี่ปลัดขิกไม้ฮัก เปิ้นก็จะมาฮักเฮา แล้วมีผ้าง่างต๋าแดงนะครับ มีน้ำมันพิเศษนะครับ เปิ้นจะเอาลงน้ำมันหื้อตวยนะครับ อันนี้เป๋นสิ่งดีๆ ตี้มาลงนะหน้าทองนะครับ เป๋นสิ่งดีๆ บ้านป้อจ๋ารย์ป้อหนานไกรสรนะครับ ใผสนใจ๋ก็น้อมเจิญนะครับ สาธุ สาธุ